สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะได้เกิดกระแสดราม่าขึ้นเนาะมีคนลาวหันหลายคนแห่กันไปเข้าไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในหนองคายเนาะ ซึ่งมีคนลาวคนหนึ่งเราได้เข้าไปถ่ายวิดีโอแล้วก็ได้โพสต์ลงเนาะและการโพสต์ของเรานั่นก็มีคนไทยหลายคนเนาะเข้าไปคอมเมนต์นะ และก็คอมเมนต์ถามว่าเขาจับจ่ายซื้อสอยกันหนาเป็นสกุลเงินยังเนาะเพราะว่าการซื้อเครื่องเราเข้าไปซื้อเครื่องอยู่ในแมคโครนะอาหนองคายทางฝั่งไทยเนาะเขาจับจ่ายใส่สอยกันเป็นทั้งบาททั้งกีบนะก็เกิดให้เป็นกระแสดราม่ากันอย่างหนักเลยนะ ก็มีคลิปวิดีโอของเรามาให้พวกเจ้าเบิ้งเนาะไปเบิ้งคลิปวิดีโอกัน
คนลาวคนลาวแห่มาซื้อของ ไปกินปีใหม่ ห้างแมคโครเมืองไทยจนล้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์คนลาวล้วนๆเลย
นี่นะมีคนลาวหลายคนเนาะที่ไปคอมเมนต์ปำออกแนวประมาณว่าคนลาวหันบ่มีภัยทุกข์เนาะคนลาวหันมีแต่คนรวยเพิ่นว่านั่นน่ะ ก็เลยว่าเข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในประเทศไทยนะและก็แถมบ่พอมีคอมเมนต์ถามว่าเขาจับจ่ายใช้สอยกัน จับจ่ายใช้เงินสกุลใดซึ่งก็มีคนลาวนั่นแหละเข้าไปคอมเมนต์ว่าเขาจับจ่ายใช้สอยกันมีทั้งกีบทั้งบาทเนาะซึ่งอันนี้หันผิดเด้อนะผิดเนาะเพราะว่าทางฝั่งไทยเขาบ่รับสกุลเงิน อ่าใดๆทั้งนั้นนอกจากสกุลเงินบาทเฮ็ดให้คนไทยหลายคนก็ไปคอมเมนต์ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเนาะ เพราะว่าพยายามอธิบายให้คนลาวเข้าใจว่านั่นมันบ่แม่นเนาะคือความคิดที่ผิดเพราะว่าทางฝั่งไทยเขานอกจากสกุลเงินบาทแล้วเขาบ่ได้รับสกุลเงินอื่นเลยยิ่งเป็นสกุลเงินกีบในแห้งเขาบ่รับนะ ไปซื้อเครื่องอยู่ไสก็บ่ได้สกุลเงินกีบหั่นนะ คือแล้วก็มีคนลาวหลายคนที่พยายามไปคอมเมนต์ประชดประชันเขาว่านะอ่าว่าคนลาวหันรวยมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในแมคโครหั่นนะนะว่าเป็นคนลาวนะคือพวกเจ้าเอาหยังไปเดานะพวกเจ้าไปถามเขาเมิดบอกว่าแม่นคนลาวบ่อยู่นั่นหั่นมันก็บ่แม่นคนลาวได้นะเรื่องนี้นะเกิดขึ้นนะก่อนปีใหม่เพราะว่าคนลาวหลายคนแห่ขับรถส้นโตมาหรือว่าจ้างรถมาหั่นเพื่อจะมาซื้อของอยู่ในแมคโครไปฉลองเข้าดาวปีใหม่นะในเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองนะที่แมคโครนะหนองคายนะซึ่งคนไทยเขาก็ไม่ได้ว่าดอกแห้งพวกเจ้าซื้อไปหลายๆเขาก็แห้งมักนะแต่ว่าการที่พวกเจ้าจะออกมาบอกมาอ้างใส่เขาว่าพวกเจ้าหันรวยหันบ่แม่นเด้อนะ บ่แม่น คนถ้าเป็นคนรวยจริงหัน มันจะมีทุกอย่างอยู่ในประเทศตัวเองนะอันนั้นมันจึงเอิ้นว่าคนรวย หรือว่าประเทศที่รวย รวยแต่คำเว้าหันมันบ่แม่นเนาะคือคนไทยเขายังบ่ไปแอบอ้างเลยว่าพวกเขารวย ทั้งๆที่พวกเขามีทุกอย่างอยู่ในประเทศ แมคโครก็ตั้งอยู่ในประเทศเขาพวกเขายังบ่เคยอ้างเลยนะ อันนี้นี่พวกเจ้าหันแค่มาซื้อเครื่องซื้อของนะพวกเจ้ามาซื้อเครื่องหิ้วกลับเข้าไปหันพวกเขาก็ได้เงินทางฝั่งไทยเขาก็ได้เงิน พวกเจ้าได้ของไปนะบ่จำเป็นต้องมาอ้างใส่เขาหรอกว่าพวกเจ้ารวยสามารถมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในประเทศอ่าพวกเขาได้นะ ถ้าเกิดว่าพวกเจ้ารวยแท้นะพวกเจ้ามีเงินแท้ พวกเจ้า import เครื่องอยู่นอกโลกมากินโลดนะถ้าเป็นว่ารวยแท้ใดนะคนรวยแท้เขาจะ import เข้าของกินมาจากพุ่นนะยุโรปพุ่นนะ แค่มาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในประเทศไทย คนไทยเขาก็มีน้ำใจแล้วนะพวกเขาบ่ได้ว่าหยังเพราะพวกเขาเปิด ขายเครื่องขายของนะพวกเขาก็มีแต่ว่า welcome ใส่เขานะหลายที่บอกว่าประเทศไทยนั้นหามเงินสกุลเงินกีบเซาเว้าเด้ออายเขาอันนี้นะเพราะว่าพวกแก้วบ่ได้ฮู้แน่ฮู้แท้จริง ฝั่งไทยการันตีค่อยตีลังกาการันตีเลยว่าเขาบ่รับสกุลเงินอื่น นอกจากสกุลเงินบาทนะเพราะมันเป็นการที่ผิดกฎหมาย มันเป็นการที่อ่าถ้าเว้าอย่างหนึงก็คือจะเฮ็ดให้เงินของเขาหันด้อยค่า ถ้าเกิดว่าเขาเอาเงินนะชาติอื่นมาทับถมเงินของตัวเองนะเขาจะบ่เฮ็ดจังซั่นนะแล้วกฎหมายบ้านเขาก็มีการคุ้มครองเรื่อง อ่าสกุลเงินของพวกเขาอยู่นะ บ่ได้คือประเทศลาวจะเอาสกุลเงินใดมาจับจ่ายก็ได้เบิดนะนะ เว้าไปเว้ามามันคล้ายๆว่าเป็นฝั่งลาวเองนี่บ่แม่นเด้อเป็นความคิดที่ผิดนะเพราะว่า แม้แต่ว่าอยู่ในด่านเองเลยซะนะ ด่านหั่นนะ ด่านฝั่งไทยเจ้าจ่ายเงินกีบเขายังบ่รับเลย เขารับแต่สกุลเงินบาทนะอยู่ในด่านจ่ายค่าด่านค่าเหยียบแผ่นดินนะคนละยี่สิบบาทหั่นเขายังบ่เอาเงินกีบเลยแม้แต่กีบเดียวเขาก็บ่เอานะ เขาให้สกุลเงินพวกเขาเป็นใหญ่อยู่ในประเทศอ่าถ้าเกิดประเทศใดก็อย่าให้ใช้เพียงหนึ่งสกุลเงินนะเฉพาะเงินสกุลในประเทศตัวเอง เงินสกุลใดก็อย่าที่จะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยอยู่ในประเทศไทย เจ้าต้องแลกเป็นสกุลเงินบาทให้เรียบร้อยก่อนนะจะเอาเงินกีบเข้าไปแลกอยู่ฝั่งไทยก็ยากนะเขาบ่รับซ้ำและการเงิน ยู เอส ดอลลาร์หรือเงินอีหยังก็อย่าที่มีค่ากว่าสกุลเงินบาท เขาก็ต้องแลกก่อน ไปแลกก่อนแล้วจังมาจ่ายอยู่ในประเทศไทยได้เนาะเขาบ่ได้เปิดให้ใช้แบบเสรีเด้อนะ อันนี้นี่พยายามอย่าตั๋วคนลาวด้วยกันเนาะเดี๋ยวคนลาวจะมีความเชื่อแบบผิดๆนะหอบเงินกีบไปซื้อ เกิดเรื่องอีกแบบนะมาลงเจ้าต้องเว้าบอกเขาว่า ประเทศไทยใช้เฉพาะเงินบาทสกุลเงินบาทนะ จะบ่รับสกุลเงินอื่นอย่างเด็ดขาดเลย อันนี้การันตีการันตีนอนยันการันตีเพราะเขาใช้แต่สกุลเงินบาทมาแต่ใดแต่ใดนะเขาบ่ได้ใช้สกุลเงินอื่น มาอ่าคล้ายๆผสมผสานคืออย่างคือประเทศลาวหยวน บาท อ่าดงกีบ ยู เอส นะ เขาบ่ได้เฮ็ดคือฝั่งลาวนะ ฝั่งไทยเขาใช้เฉพาะหนึ่งสกุลเงินคือสกุลเงินบาท สกุลเงินพวกนี้นะ เขาใช้ได้เบิดอันสกุลเงินที่ขึ้นอยู่นี่นะ สำหรับสกุลเงินอื่นใช้บ่ได้เจ้าต้องแลกให้เรียบร้อยก่อนก่อนไปจ่ายแฮ่งเป็นพวกแม็คโครนะแฮ่งแล้วเขาบ่รับนะร้านอ่าขายเครื่องมายิบมาย่อยตามทางคือ อ่า ร้านค้าน้อยๆเขาก็บ่รับสกุลเงินอื่นเด้อนะอันนี้คนลาว บอกคนลาวด้วยกันเฮาต้องบอกด้วยความจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าบอกเขาว่ามันใช้สกุลเงินกีบได้คือกันณประเทศไทยคนลาวจะเข้าใจผิดเขาจะเอาเงินกีบเข้าไปใช้อยู่ในประเทศไทยทั้งๆที่มันใช้บ่ได้ไปแลกในประเทศไทยก็บ่ได้เจ้าจะเฮ็ดให้คนลาวหันลำบากนะ บอกเขาว่าเขารับแต่สกุลเงินบาทฉะนั้นแล้วคนลาวก่อนจะเข้าไปฝั่งไทยเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ไปแลกก่อนนะบอกเขาด้วยความจริงนะ บอกเขาว่าใช้สกุลเงินกีบได้เขาหอบเอามาเต็ม รถเข็นสี่ห้าคันไปเคาน์เตอร์ว่าสิจ่ายเงินพัดยุ่งยากอีกเขาบ่รับนะเจ๊ให้คนลาวหัน อายเขาอยู่ในเคาน์เตอร์หันความเว้าของเจ้าคอมเมนต์ของเจ้าคนเดียวที่จะเฮ็ดให้เขาเป็นแบบนั้นฉะนั้นเราอย่าเฮ็ดแบบนั้นเนาะเฮาคนลาวเว้าให้เขาฟังด้วยความจริงใจนะเว้าให้เขาฟังด้วยความจริงอย่าสู้ไปตั๋วคนลาวนำกันมักตั๋วคนลาวด้วยกันนะ อันนี้หันให้เซาซะนะเพราะมันบ่แม่นเรื่องจริงเด้อนะแล้วก็คนลาวหลายคนก็อาจจะฮู้คนลาวหลายบางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะถึงได้ไปคอมเมนต์ถามเขาแบบนั้นนะเพราะว่าไอ้ไปคอมเมนต์ถามก็คือ คนลาวนั่นแหละเฮาคนลาวคนจริงใจเนาะคนเว้ากันแบบ จริงใจเปิดใจใส่กัน